สวัสดีค่ะ นักเรียนวันนี้ครูหญิงจะนำเสนอนิทานสอนใจ เรื่องเจ้าจ๋อผู้กตัญญู
ณ ป่าร่มรื่นกลางหุบเขา เจ้าจ๋อกำลังเล่นสนุกใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างๆ แม่ลิงกำลังซักผ้าอย่างเหน็ดเหนื่อย เจ้าจ๋อเห็นแล้วรู้สึกสงสารแม่ อยากช่วยเหลือให้แม่ได้พักบ้าง วันต่อมาเจ้าจ๋อตื่นแต่เช้ามาช่วยแม่หาผลไม้ในป่า เขาแบกตะกร้าใบโต แม้จะหนักแต่เขาก็ไม่บ่น เพราะเขาอยากให้แม่พักผ่อนบ้าง เจ้าจ๋อเริ่มขายผลไม้ริมทางเล็กๆในหมู่บ้าน เขาขยันขายทุกวัน และเก็บเงินทุกเหรียญไว้ให้แม่ วันหนึ่งเขายื่นถุงเงินเล็กๆให้แม่ พร้อมพูดว่าแม่ไม่ต้องลำบากแล้วนะครับ หลังจากวันนั้น แม่ลิงก็ได้พักมากขึ้น เจ้าจ๋อก็ยังช่วยงานทุกวัน ทั้งสองอยู่ในบ้านไม้อบอุ่น หัวเราะและกินผลไม้ด้วยกันอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกตัญญูเป็นคุณธรรมอันสูงส่งที่ทำให้หัวใจงดงาม